บายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน อุ้ย สังกะสีออกแล้ว โคลกโคลกโคลก ไป สบายดี FC ทุกท่านเนาะ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลพี่น้อง ฝนก็สิมาไล่แล้วพี่น้อง มัวแต่เฮาได้ยามา เฮาก็รีบมา ฟ้าวมา โอ้ พายุเข้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้นางมีสิพาขะน้อยถิ่มแข้วหรือบ่ ฝนสิตกฮำเลยพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะ เฮามาเฮือนพี่ปานเนาะ มาเฮือนบ่าวปาน เฮือนบ่าวปาน พ่อเพิ่นเป็นสะเก็ดเงินนั่นแหละพี่น้อง เฮาก็รอคอยยามันนั่น ตุ่ม รอคอยยามานั่นจักแม่นจักมื้อพี่น้อง 6-7 มื้อ อ้า เข้าออกเลยพี่น้อง เข้าออกค่ะพุ่น ฟ้าฝนชลทาน อ้าว ไม่ใช่เพิ่นอันนั้นเฮ็ดหยัง มันสิอยู่หรือบ่ สิอยู่ งัวไผเนาะ งัวลาวบ่เนาะ อยู่ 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 ย่านฝนก็พอแฮงพี่น้องเอ้ย เฮาก็ย่านฝน ไป เปิดประตู
สบายดีป้าลุง
<laughs> ไปพี่น้อง มาพี่น้อง <laughs> ยาเพิ่นสิเบิดแล้วพี่น้อง จั่งว่าฟ้าวเร่งอันหม่องเขาเจ้าส่งมาแล้ว อ้าว ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ <laughs> ฝนก็สิมาเลย ฮะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มาพอดีพอ
มันไปมัดปากท่อว่ะ
เออ
สิมาแล้วมาไปเป่งน้ำ
เออ แม่ยากะเด้ เพิ่นว่าให้เอามาให้เจ้าแพ็คหนึ่งซะก่อน เพิ่นว่า ใครอยู่บ่
เจอบางนะ เจ
แต่ไปนานเพราะมันจะเบิด
เพิ่นว่าให้เอามาให้แพ็คหนึ่งซะก่อน เพิ่นว่า แล้วก็อันนี้เป็นสบู่ของเจ้า สบู่สามก้อน สบู่สู อันนี้แบบล้างบาดล้างแผลให้นี่ แล้วก็อันนี้ยาสระผม
ไปสระผมแล้วว่ามันบ่ให้เข้าตานะบ่
นี่ละบ่ให้เข้าตา บ่ให้เข้าตา เจ้าสระยันหัวของเฮาปกติซะก่อน แล้วก็เอาตัวนี้สระ
แล้วก็มักไว้
แล้วก็เราก็ล้างออก
แล้วก็วัสลีนที่เราทามือทา
บ่ได้ล้างที่ตัวนี้เนาะ
ตีนใส่
ตัวบ่ได้ล้างก็
ก็ล้างแล้วแล้ว
ล่างแล้ว
แม่นบ่
ล่างได้นี่
เสียกับตาเฮ้ย
ล่างได้นี่
เออ จันแล้วสิว่าอันละออง
ตัวท้านั่นแหละปกติแล้วก็ มักไว้ตัว
แล้วก็อันนี้อันนี้เพิ่นว่าไปหาแล้วบ่มีเพิ่นว่ามีแต่กล่องน้อย เพิ่นก็เลยเอากล่องน้อยมาให้
มันเด้มันก็มีจระเข้นี่เด้ในนี่มัน
อืม มีจระเข้
ที่แนวทางโตนะว่านาง
แม่นนะคะโต
อืม
อันนี้เราเพิ่นซื้อมาสี่อันเพิ่นว่า
อืม
ซื้อมาให้สี่อัน โอ้ยกระเพาเอามาก็ยังเว้ามาหน้าทาง
จัง
ไฟบ่ลอยฝนสิตกห้ามเฮาเลยได้นี่วะ
บ่มามื้อนี้ก็มื้ออื่นยังมาก็บ่ได้
โอ้ยมันกระเทินได้มาวะกระเทินได้มาเลย
เด้เราก็ผากมาเป็นแพ็ค
อืม นั่นแหละเราฝากมาให้เจ้า
นี่ก็สบู่สุกโต
อืม อืมแคปอันจับดูอันนี้บ่ จับเดี๋ยวคอยสิแคปหน้าจอให้นะ
จับ
แคปก็ได้เจ้าก็จับสบู่ก็ได้ แม่นให้ลอยไป มาหอดมาเทิงน่ะเด้อพี่ป้ายเพิ่นก็ห่วงเพิ่นก็
อ่า
อันนะของเบอร์โทรก็บ่ม
ขอมกขอบใจหลาย
ี
อืม
เบอร์โทรก็บ่มีเฮ้ยข้อยก็บ่ได้โทรมาบอกแล้วข้อยก็รอ ว่าสิมาเมื่อวานนี่ผัด ไปซอยเวียกเขาเจ้า
ๆเออ
ของเพิ่นดีหั่นแหละ
อืม
ที่ว่าเราตายอยู่ในคุกซอยเวียก
อืม
ไว้ตอนค่ำสิมา
เออเขาเจ้าเลยเฮ็ดอันแจกข้าวแจกน้ำอยู่พี่บ้าง
อืม แจกอยู่พี่หาเขาเจ้าเฮ็ดพ่อแล้วหนนะ
อืม เออ
อืม
หายออกไหน
เบานวลจอยเด
เอาจอยเด้ เว้ลาตายอยู่ในคุก
เวลาตายอยู่คุกนะเด้เอ้ย
ติดโควิด
อืม
ว่าซั่นจ้ะเวลาโควิดเขาจะติดโควิดตายอยู่
ยังน้องจับเตี้ยนี่แหละวะ
อืมเป็นอะไรอาการน่ะ
จะไข่นี่ดอยนางหันนี้นะมันสิโป่งจีนใหม่นะ
บ่
มันสิเป็นจีนฮะแล้วนะ
อื
มัน
แต่
ม
กำลังขาว
มันก็แต่บด
แต่ว่ามันกะ
มันบ่น้ำมัน
แต่ว่าก็ไข้บ่
มันบาง
วันนี้นะ
โอ้
ตัวว่านะได้จ้ะ
สิเป็นสีเออแม่น
คือ
ว่ามันสิเป็นสีฮะแล้วหายังว่า
มันแต่มันก็ขาวอยู่มันน่ะ
อืม
มันขาวมันน่ะคือสีพดนะ
ผักเกตนะบ่ได้มีได้บ่นอนยามมื้อเช้านะเมียผู้เมียนบ่ได้มีได้นาง
มันก็บางแล้วเดี๋ยวนี้
นับแต่
เที่ยง
ใส่ยานี้มาแล้วบ่มี
อ้าว บ่แต่เก้ายามตื่นมาน่ะสิเป็นกะเพราเป็นทุบนั่นได้เป็น
นี่ เนาะ
คือสีคือ
กองอยู่เป็ด
แล้ว
หนังเฮา
นะ
คือนางเฮาแหละนาง
ธรรมดาเนาะ
เด้น่ะ
คือหนัง
เฮาก็มี
มันเริ่มคือนางฮะนี่
เฮาได้นี่ น่ะ
นางเฮาก็มี
นะ
คือหนังเฮานี่เบิ่งทางหลังดูหั่นเลย
อ่า ทางล่างก็
เอ้ย
ใช่ใช่
ไพ่นี่ดอยแล้วจำนี่กัน
เราว่าใคร อืมปกตินะข่อยมาเบิ่งนะเนาะมันสิเป็น
อืม เออมันก็บาด
บาดเป็น เลือดยิ้มหั่นนะ
อันนี้มันก็คล้ายลีร้อนเลยนะลูกไปมันก็
คือบ่เค็งเดี๋ยวนี้
เรียบ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้บ่เค็ง
อืม
คือคนเฮาปกติเนี่ยบ่เค็ง
อืม มันการ
ปกติมาเอาน้ำเอาแช่แล้วมันก็สิเค็งอยู่จักหน่อย
อาบน้ำแล้วมันสิเข่ง
อื
อันนี้มันบ่เค็งแล้ว
มอืม
หักทางหน้าแล้วดีกว่าทางหลังอยู่ทางหน้าแล้วมันเกลียงเนาะแถวเอิกแถวนี้มันก็เกลียง
อืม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  แม่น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 
ก่อนแช่มือเลยคือว่าห้องยาเพิ่นสิเบิดเด้เพิ่นก็บ่อยากสิคันเบิดประหยัดมันบ่มีอันแช่ แช่มือละเทื่อ
แต่ผมบ่ขาดว่ะ
แช่พอบ่ขาด
เพราะเออเพิ่นว่า
มันก็
อืม
อันนี้ก็12เลยเนาะของจริง
อืม
12 เพราะว่าเรื่องน้ำข่อยนั้น
ก็น้ำมันหัวแล้วมันนี่ก็เกลี้ยงเลย
12เพราะเราว่าเอามาให้แพ็คหนึ่งซะก่อนเราอะ ให้ใส่ซะก่อนเราอะ นั่นแหละ
ก็ใครเละก็ชมแล้วว่าจังโอ้ยจ้าจู่ว่าให้ช่วงให้เจ้าขึ้นแล้วว่าแม่ว่าช่องเดือนนะว่า
อืม
จังว่าไพ่กะรุ่นอยู่ในนี้นะรุ่นช่องเดือนช่วงไว้นอกก็รุ่นพอเขาก็ดี
บ่ แต่
เนาะไปกัน
รุ่นช่อง
เม็ด
รุ่นวะ
เราก็ยังรุ่นนะ
เออ
เราก็ยังแบบว่าเราก็รุ่นคือข่อยรุ่นข่อยไผก็รุ่นคือกันหั่นแหละผู้เอายามาให้ก็ยังรุ่นว่าเออเราสิไข้
เออ กะแม่นเลย โอ้ยลอยว่าเจ้าเราจะกะกายสมนาบุญคุณเรายังละลายเลยแหละลอยว่า
อืม อืม
ใครแต่ว่ามัน
กันเราช่วงให้เจ้า
ยานมันเนาะมันบ่เข่งว่า
มันบ่เข่ง
มันบอกเพ่ง
ยัง
มันบ่แสบบ่หยัง
ไอ้น่ะน้ำเอิกน้ำมันนี่ก็ได้นะเห็นบอกมันเกลี้ยงเนี่ยนี่
มันปกติเฮา
หนังน่ะสิเป็นหนังเฮาธรรมดาได้พี่
เออ
ที่น้ำคอไม่แตกเนาะไอ้ที่นี่
น้อง
ตะกี้น้ำคอเนาะ
เลือดยิ้มตะกี้น่ะเลือดยิ้ม
เลือดยิ้ม โอ้ยอันนี้มันก็ไข้แล้วมันเกลี้ยงเลยนะ
มันก็ เป็นคือหนังเฮาเลยนะนี่
เป็นหนังเฮาธรรมดาเลยนี่นะ
กะสีเดเฮิงไม่ใช้เนาะนางเอาไม้แช่กะสีเดเฮิงไปแล้วประธานได้ชองทิดกับประธานหอดช้ำก็ยังเกลี้ยงเลย
อืม
เดือนหนึ่งก็ห่วยกะสีแม่นความคือลาวาแล้วชองเดือนมันก็สิเจ้า
นั่นแหละยังวะ
เนาะ
นี่ยังบ่ทันได้ฮอดเดือนเลยเนาะ
จังว่า ก็บ่เลยเฮ้ย ก็ได้แล้วบ่ที่
อาทิตย์หนึ่งบ่
ประมาณนี้แหละ
กลัวอยู่ครับเนาะ
อืม
กลัวอยู่
แต่ตอนมายังเนาะนางอลีลอเฮ้ยแต่
คือว่า
กะเพรา
อืมอืม
กะเพราอยู่
อืม
อันนี้ก็ยังว่ามันเกลี้ยงแน่แหละดีโก้ยกับใคร
แหมันก็ย่านเบิด
แม่น
ลีลอหั่นเลย
โอ้ยจังว่ามาก็บ่ได้มาโอ้ย
มือก็ได้นำมาเริ่มสิเป็นอันสีอันนันเฮาเนี่ย
สีคนเฮานี่แหล้วหากค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะมันเลาะแบบ
ว่าเป็นไปนะกัน
เอาของมันลีลอมันแต่ง ได้นะ ใคร
ว่าทำมันก็ดี
อืม
โอ้ยก็งามเลย
การกินแล้วของมัน
ปกตินะการแช่ยาแบบนี้นะมันสิเริ่มใหม่
ฝาของ
จับตั้งใหม่เลยอันนี้มันบ่ได้พิษมองได้เลยแบบมันจะดีเลย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อย่าว่าขี้งอคันว่าเอายาตัวได้มาแล้วขี้งอตรงที่ว่าสิเริ่มใหม่นี่แหละ
อืม
ลงไปนี่แหละก็คือเพิ่นว่าเอาแหละ
อืม
กัน
คันว่ามันเป็นหยังคันว่ามันบ่ถูกก็ มันก็กลับมาเป็นคือเก่าเลยเนาะ
นี่
เออมันก็กำเป็นเก่า มันก็
ไว้แน่
ไทย เด้
อืม
น้ำหนาน้ำตากะมันก็มีอยู่เกตหาส่วนน้อย
ถ้าสิให้เศร้าเลยมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
โอ้ยก็ธรรมดาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาคือว่าเลยแต่จะมาเช้าคุณแล้วมันก็ยายานสิมีชูวิเศษก็ดอกก็เรียนบ่มีดอก
แม่น อืม
ต้องใช้เวลาแน่เลย
อืมอืมอืม
มีมองนี่แล้วให้ความหวังไว้แน่ ผ่านมาได้
มีหม่องนี่แล้วว่าซั่น
มียาอันนี้แล้วที่กายความหวัง
ที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่
ที่ผ่านมานี่มีแต่กันช่องคือ3 ปี
2-3 ปีขึ้น
อันนี้ยังว่าเราให้ความหวังช่องเดือนยังว่าประกันรุ่นกันอยู่เดียวนี่นั่น
นี่เราให้ความหวัง
ความหวังพี่น้องหวัง
ความหวังที่จะเจาะ
2 เดือน มันบ่แม่น 2 ปีเด้พี่น้อง
นะ 2 เดือนเนาะ
คันยาจะได้มากกะ 3 ปี
รอลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอาการเพิ่นก็ดีขึ้น
ดี
ดีขึ้นหลาย
พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบใจหลายๆ
อาทิตย์กว่าๆ เนาะ
เพิ่นมีบุญกุศลซ่อยเหลือกะให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยแล้ว
สาธุ
พยาธิโรคาก็บ่ให้มาเบียดมาเบียนเพิ่นแล้ว ไผกะเบิดจุคู่จุคนนั่นแหละ ให้สมพรปรารถนาและสุขภาพก็แข็งแรง หาเงินหาคำก็ได้ ให้หั่งให้มี
สาธุเนาะพี่น้อง
ยังว่าเบิดหนทางแล้วจักสิไปทางปัวในไสพี่น้องเอ้ย บ่มีทางปัวก็อยู่ซื่อๆ กินต้มฮากไม้ฮากตอกไปนี่แล้ว ไผว่าได้ก็ดี อันใดบ่ว่าผู้นั้นว่ากกอันนั้นอันนี้เด้ มึงเอามาต้มได้บ่ พอบ่ได้ เขาบอกว่าดี เพิ่นแล่นไปเอามาต้มให้กิน
แม่นแล้วนะ คันบ่มาถ่ายก็บ่เห็น คิดว่าเป็นน้อยๆ
เนาะ ก็คือว่าแหละ ไผผู้บ่มาเห็นก็ว่าจักส่ำใด เพราะว่า
แม่น
บัดผู้เขามาเห็นน่ะ อุ้ย ผู้ลางคนเขาจะเปิดซบใจไปแล้ว
เขาคิด เขาแบบว่าเขารังเกียจ เขารังเกียจ
โอ้ย อันนี้แหละผู้รังเกียจ
ฝนก็สิตกมาไล่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พาเอายามาให้ เพราะย่านยาเพิ่นเบิด ก็คือว่ายอมใส่เพิ่นว่า เพราะเฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อ เพราะว่ายาก ยาก
เอ้ย บ่ได้ติไผดอกนางเอ้ย เจ้าเว้ากับปัดเลิศกับปัดโตด อันกูเห็นมันมามื้อหน้าสิแม่นมาถ่ายพ่อสุกนี่แหละ จะมาถ่ายพ่อร้อยนี่แหละ ปะโตดเอ้ยว่า
ไปทางมาแล้วแบบฝนตก เปื้อน เปื้อน ออกไปไสก็บ่ได้ มื้ออื่นเขาสิไปซอยเวียกเขาอีก
ครีมทาผิวบ่นี่ แม่นบ่จองนี่นะ
แม่นเบิดสี่นี่แหละ
เออ แม่นเบิดสี่
อันนี้ก็ทานี่
จระเข้เบิดนะ
อันนี้ได้ มันได้จังใส่เฮา เดี๋ยวจังโทรหาลาวใหม่ อันนี้เป็นยา
อันนี้เราว่าปานให้เข้าตานะ อันนี้แล้วเราว่าเอานะ
ข้อยเคย
จะมาร์กไว้ 1 นาทีหรือ 2 นาทีแล้วก็ล้างออก เขาก็ว่าเด้
เรามันฆ่าเชื้อเนาะ
มันฆ่าเชื้อเราเด้ เป็นซันซิลเนาะ
เป็นยาละหัว
ยาละหัว
ใส่บ่ใส่หลายแล้ว ใส่น้อยเดียว
ใส่น้อยเดียว
ของเฮาหั่นแหละ โอเคพี่น้อง สิได้อำลาพาจากแล้ว ฝนก็สิมาไล่แล้วพี่น้อง
ฝนสิตกแล้ว
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ให้เพิ่นหายไวๆ พี่ปาน <laughs> ให้เซาไวๆ เพิ่นว่าไข้แน่ เฮาก็ดีใจเนาะ
โอ้ย ดีใจเลย ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญแหละ
แม่น คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี
พี่น้อง สบายดี